สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเคาะประเด็นเกี่ยวกับ Harry Kane นะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักในช่วงเวลานี้ฮะคือ Harry Kane เนี่ยเคยมีข่าวกับแมนยูมา นานพอสมควรแล้วแต่ว่าสื่อเนี่ยเพิ่งเอากลับมาเล่นข่าวกันอีกครั้งนะครับแล้วก็ Daily Express นะฮะได้มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับถึงความเป็นไปได้ที่ Harry Kane จะย้ายออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ ไปร่วมทีมแมนยูนะครับหรือ จะอยู่กับทางสเปอร์ต่อไปหรือไม่ต้องการย้ายมานู่นนี่นั่นนั่นแหละนะครับในหลายๆมุมมองที่ นักข่าวของทาง Daily Express วิเคราะห์กันเข้ามาได้อย่างน่าสนใจ นะฮะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับในมุมมองของพวกเขาเนี่ยมองว่าดีลนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไหมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ นักข่าวคนแรกครับนักข่าวคนแรกชื่อว่า ทางลูวิสวินเทอร์นะครับเขามองว่าการที่ Harry Kane เนี่ยย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ นะครับแล้วก็มันตรงกับสิ่งที่โซชาต้องการก็คือต้องการปรับปรุงเกี่ยวกับในเรื่องของการเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาใหม่นะครับปรับปรุงทีมให้มันดียิ่งขึ้นอะไรนู่นนี่นั่นนั่นแหละนะครับแล้วก็มันชัดเจนว่าในช่วงมกราเนี่ยแมนยูต้องการกองหน้ารายใหม่มาแล้วนะครับแต่ว่าไปลงเอยที่โอเดนกาโลก่อนนะครับแต่ซัมเมอร์นี้นะครับการได้ Harry Kane เข้ามาเนี่ยแล้วก็ลองคิดดูครับว่าด้านหลัง Harry Kane มีบรูโน่เนี่ย ในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมเนี่ยเยี่ยมยอดอยู่แล้วนะครับมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ perfect นะมันจะทำให้แนวรุก ของแมนยูเนี่ยดูอันตรายยิ่งขึ้นนะครับซึ่ง Harry Kane เองเนี่ยปัญหาใหญ่ที่สุดของทางแมนยูถ้าเกิดต้องการเนี่ยก็คือค่าตัวมหาศาลนะครับต้องรอดูกันว่าแมนยูจะกล้าจ่ายไหมในระดับนั้นนะครับแล้วก็การการันตีการทำสกอร์ของ Harry Kane ก็ชัดเจนต่อฤดูกาลอยู่แล้วว่าเขาเป็นกองหน้าระดับต้นๆของโลกที่กระหน่ำประตูได้ตลอดนะฮะทุกฤดูกาลแล้วก็การที่แมนยูนำกันเข้ามาเนี่ยคือมันชัดเจนเลยครับแมนยูต้องการผู้นำในเรื่องของการทำประตูซึ่ง Harry Kane ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็มันมีความเป็นไปได้สำหรับลูอิสวินเทอร์นะครับนะ ส่วนนักข่าวคนที่2ก็คือนิวส์ไคนะครับนิวส์ไคมองว่าถ้าเกิด Harry Kane ต้องการหาความท้าทายใหม่ๆจริงๆนะครับหรือว่าประสบความสำเร็จโดยเร็วที่สุด เขามองว่าแมนยูน่าจะไม่ใช่คำตอบนะครับแมนยูเป็นทีมที่ใหญ่ครับเป็นทีมที่น่าสนใจแต่ถ้าเกิด Harry Kane ต้องการแบบว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับ หาความท้าทายสีสันใหม่ๆก็ต้องย้ายไปนอกลีกมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นเคเลนทิปเปียนะครับอดีตนักเตะของทางสเปอร์ที่เพิ่งย้ายไปแอตมาดริดเมื่อไม่นานมานี้ก็ถือว่าทำได้ดีด้วยกับทางแอตมาดริดนะครับก็นั่นแหละคือสีสันแบบใหม่ๆนะครับถ้าเกิด Harry Kane ต้องการหาความท้าทายคือแมนยูไม่น่าจะใช่คำตอบนะครับเพราะว่าแมนยูก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แล้วก็ในเรื่องของลำดับมันก็ใกล้เคียงกัน มันก็ถือว่าไม่น่าจะใช่ความท้าทายอะไรใหม่ๆนะฮะนะก็น่าจะไปหาสีสันที่ลีกอื่นจะดีกว่านะครับ ส่วนไรอันเทเลอร์นะครับไรอันเทเลอร์เนี่ยน่าจะเป็นแฟนบอลของทางสเปอร์นะเขามองว่าเป็นดีลที่เจ็บปวดสำหรับแฟนบอลสเปอร์นะฮะที่ต้องมีการปล่อย Harry Kane ไปแมนยูนะฮะ ซึ่งถ้ามองแบบมุมมองแบบเป็นกลางเนี่ย ไรอันเทเลอร์มองว่า Harry Kane เนี่ยก็สมควรที่ย้ายไปแมนยูเหมือนกันนะครับเพราะว่า ทางแมนยูเนี่ยกำลังสร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ถ้าเกิด Harry Kane ย้ายไปแมนยูจริงเนี่ยโซชา จะมีการสร้างทีมรอบๆ Harry Kane ได้อย่างแน่นอนก็คือการสร้างทีมรอบๆ Harry Kane หมายถึงว่า ขนาบข้างนะครับขนาบข้างของ Harry Kane เนี่ย จะเป็นในส่วนของทางแรดฟอร์ดด้านซ้าย มาร์เซียด้านขวาก็อาจจะประมาณนั้นหรือว่าบรูโน่อยู่ด้านหลังบ็อกบาอยู่ด้านหลัง Harry Kane คือเหมือนกับ Harry Kane เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็จะมีคนคอย support ตลอดนะครับซึ่งมันจะทำให้ เป็นอะไรที่ลงตัวนะครับแล้วก็โซชาสามารถสร้างทีมรอบข้างให้กับ Harry Kane ได้นะฮะนั่นคือสิ่งที่แรนเทเลอร์วิเคราะห์กันเข้ามาแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ แมนยูจะกล้าจ่ายในระดับนั้นไหมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยู่กับสเปอร์ต่อไปนะครับก็ต้องเข้าใจแหละว่าสเปอร์ทุกวันเนี้ยนักเตะบางรายก็เหมือนกับไม่มีประสิทธิภาพที่ดีแล้วนะครับบางรายก็หมดแล้วนะครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องเสริมทัพอีกประมาณสัก 4-5 คนมันก็เลยมีโอกาสที่ Harry Kane จะย้าย ออกจากทีมนะครับแล้วก็แมนยูถือว่าเป็นทีมที่สร้างทีมใหม่แล้วมันน่าสนใจมากกว่าสเปอร์อีกนะครับนะแล้วก็รวมทั้ง ถ้าเกิด ทาง Harry Kane อาจจะเลือก ในเรื่องของปลายทางอื่นๆก็มีเหมือนกันอย่างเช่นเรอัลมาดริดก็ควรที่จะพิจารณาด้วยนะครับนะมันก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าแมนยูเขาให้เหตุผลหลักก็คือ แมนยูเนี่ยเป็นทีมที่เหมาะสมนะครับแล้วโซชาสามารถสร้างทีมรอบข้าง Harry Kane ได้นะครับนะคนที่คอย support Harry Kane ได้แบบสบายๆได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเลือกที่มีอยู่มันก็พร้อมอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องหาใหม่ด้วยนะฮะ ส่วนนักข่าวคนที่4ครับก็คือจิมโฮเดนนะครับจิมโฮเดนบอกว่าถ้าเกิด Harry Kane เนี่ยต้องการย้ายแบบว่าย้ายไปแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการคว้าแชมป์เลยคว้า UCL เลยคว้าแชมป์ลีกเลยคว้าบอลถ้วยติดต่อกันเลยเนี่ยนะฮะ แมนยูไม่น่าจะใช่คำตอบนะฮะแมนยูอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งถ้าเริ่มเป็นแบบทางการก็ในช่วงฤดูกาลนี้เท่านั้นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด Harry Kane ต้องการความทะเยอทะยานแบบนั้นเนี่ยต้องการประสบความสำเร็จโดยเร็วแบบนั้นเนี่ยคำตอบที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นในส่วนของลิเวอร์พูลซิตี้บาเยิร์นยูเว่บาร์ซ่าเรอัลมาดริดซะมากกว่าที่ การันตีนะครับการันตีในเรื่องของการแบบประสบผลสำเร็จนะฮะอย่างเช่นเปเชอย่างเงี้ย คุณย้ายไปเปเชมันก็เหมือนกับการันตีในเรื่องของการประสบความสำเร็จสูงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมมันโดดๆอยู่นะฮะนะนั่นคือเหตุผลสำคัญที่จิมโฮเดนบอกมานะครับแต่แมนยูเป็นทีมที่น่าสนใจไหม แมนยูเป็นทีมที่น่าสนใจครับนะ แต่ถ้าคุณต้องการความประสบความสำเร็จเนี่ยแมนยูไม่ใช่คำตอบแบบนั้นนะครับในเร็วนี้นะในเร็วๆนี้แบบว่าปี2ปีเนี่ยคุณต้องแบบได้แชมป์แบบรวดเดียวเนี่ยแมนยูอาจจะยังไม่ใช่คำตอบของทาง Harry Kane นะครับมันมี2ทางเลือกนะครับประมาณนั้นนะครับคุณจะเอาประสบความสำเร็จหรือว่าคุณจะ แบบหาความท้าทายใหม่ๆกับทางแมนยูล่ะสร้างทีมไปพร้อมกับแมนยูล่ะนะครับก็2ทางเลือกคุณก็เลือกเอาเองแล้วกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็น ในส่วนของอเล็กแฮร์ริสนะฮะเขาได้ทำการวิเคราะห์มาในเรื่องของ Harry Kane เนี่ยนะครับมันก็มี ความเป็นไปได้แล้วก็มันยากที่จะปฏิเสธนะถ้าเกิดแมนยูเอาโปรเจกต์เกี่ยวกับการซื้อนักเตะเข้ามาในช่วงฤดูกาลหน้ามาให้ Harry Kane ดูเนี่ยแล้วถ้าเกิดแมนยูเนี่ยได้ทั้งจาดอนซานโชได้ทั้งแจ็คกิลลิสนะฮะแล้วก็ได้ทั้ง Harry Kane เนี่ยโอ้โหมันจะเป็นแนวรุกที่แบบ นะเป็นโปรเจกต์ที่ยากที่จะปฏิเสธอะแล้วมันขนาบข้างไปด้วยผู้เล่นที่มีอยู่แล้วอย่างเช่นบรูโน่แรดฟอร์ด มักซิยาวบ็อกบาแม็กโทมินีเฟรดอย่างเงี้ยนะครับคือมันเป็น แนวรุกที่มันน่าจะ สนใจแบบว่ามันน่าสนใจที่จะไปร่วมงานกันมากนะครับถ้าเกิดเราเห็น line up แบบนี้นะฮะนะเหมือนกับอารมณ์แบบว่าเราเล่นเกมแล้วแบบโหเจอ line up แบบนี้แม่งอยากเล่นเกมอยากเล่นทีมสโมสรนี้มากในการแข่งขันนะครับนะก็อารมณ์ประมาณนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่อเล็กแฮร์ริสวิเคราะห์กันเข้ามาว่า มันน่าสนใจถ้าเกิดเอาโปรเจกต์ที่แมนยูต้องการทำในช่วงฤดูกาลหน้าเนี่ยไปเสนอต่อ Harry Kane แล้ว Harry Kane เห็นปุ๊บน่าจะปิ๊งไอเดียนี้ได้นะฮะเพราะว่าแต่ละ line up เนี่ยมันน่าสนใจทั้งนั้นนะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นนักเตะ สัญชาติเดียวกันครับนะความสนิทสนมกันมันมีมากอยู่แล้วถ้าเกิดแมนยูได้หมดนะทั้งซานโชทั้งแจ็คกิลลิสทั้งแรดฟอร์ดก็อยู่นะครับนะแล้วก็แม็กไวร์ก็อยู่นะโอ้โหน่าสนใจนะครับนี่คือมุมมองความเป็นไปได้ของนักข่าวของทาง Direct Page ที่วิเคราะห์กันเข้ามา หลายๆมุมมองนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะฮะก็มีในส่วนของการคิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วก็ในส่วนของมุมมองที่น่าจะเป็นไปได้ด้วยนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับเรื่องนี้นะฮะก็ยังติดตามกันต่อไปปัญหาสำคัญที่ผมมองในเรื่องของดีล Harry Kane ก็คือเรื่องของค่าตัวนะฮะค่าตัวเนี่ยมันยากมากนะครับระดับ200ล้านปอนด์เนี่ย ถึงจะเป็นเรอัลมาดริดถึงจะเป็นยูเว่ถึงจะเป็นเปเชก็ยังคิดหนักนะครับนะโอเคครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ